เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่ เรารอคอยกันมานาน นานมากๆนะ คือนานมากจริงๆ ผมรอเกือบ2อาทิตย์ น่าจะ2อาทิตย์ได้แล้วมั้ง
เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
คือเกม Anime Crusader ครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างเนาะแต่ว่า คือให้มันคุ้มค่ากับที่ตั้งตารอคอยหน่อยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาดูทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เรามาเช็คอัปเดต 1 กันเลยเนาะนี่ครับ New Raid นะ แล้วก็ New Unit บวก Item New Reality Crusader Duo Unit โอ้โห มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ โอ้โห อะไรอะระดับ Crusader มันจะเป็นแบบ Duo นะครับ ก็คือเป็นแบบฟิวชั่นนั่นเอง อารมณ์แบบฟิวชั่นตัว เฮ้ย แล้วมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เกมถือว่าทำอะไรมาน่าสนใจอยู่นะทุกคน ไหนมีตัวอะไรมั่ง มีเทนเงินเฮ้ย เทนเงินเป็นระดับ secret ว่ะทุกคน โอ้โห กล้ามโคตรแน่น มีอาคาสะนะครับ อาคาสะมีเอ็นมุ มีอะไรอะตัวนี้ ตัวไอ้ผ้าใบอะไรสักอย่างนะครับ มีกิยูนะ อุ้ย และร่างนี้เปิดปาแล้วด้วย มีทันจิโร่ครับสองร่าง ทันจิโร่มีร่าง Legendary กับ Mythic เนาะ อ่ะ แล้วก็ more unit คือเดิมไอ unit เสริมเนาะ น่าจะเป็นแบบจากพวก Battle Pass อะไรอย่างเงี้ยนะ มีนี่ครับ Sweet Witch ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องไหนเนี่ย ดูยากเหลือเกิน แล้วก็ลิโอ <laughs> ดูโมเดล แล้วก็เซนคูน่าจะตัว buff นะลอยลอย น่าจะลอย นี่ครับ มีไอเทม Two New Relic อ๋อ Relic ไอที่ไงนั่นไงใส่ตัวละครอ่ะ เออ มี Portal ครับ Portal นี้น่าจะได้ตัวนะ อันนี้อะไรอ่ะ New Skin อ๋อ Skin Shadow สองร่างเลยเหรอ อ๋อ มีร่างไอ้นี่กับไอ้นี่นะ แล้วก็ไอเทมครับ ไอเทมมีตามนี้ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะโอ้ยของเยอะมาก อัปเดต1ของโคตรเยอะ โอ้โห2อาทิตย์แล้วจะเล่นต่ออีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีวะเนี่ย โอ้โห Eternal Void อะไรวะเนี่ย งงจัด คอนเทนต์ โอ้โห คอนเทนต์อะไรเนี่ย โอเค มีระดับ Crusader เข้ามา มี story ใหม่ Legend Stage ใหม่นะครับ มี quest ใหม่ 2 ลาย New 7 Evolution ก็คือมี 7 ตัวใหม่ที่สามารถ Evo ได้ มี Portal ใหม่ ตัวรับใหม่นะครับ Relic ใหม่ skin ใหม่นะ แล้วก็ Passive ใหม่ Ability ใหม่ Material ใหม่ Evolution Material ใหม่ Food Item ใหม่ แล้วก็อะไรอะ b a l l e s คืออะไรไม่รู้ มี cutscene ใหม่ แล้วก็ OST ใหม่ ไม่รู้คืออะไร โอ้โห ใครรู้ก็พิมพ์มาให้ผมหน่อยแล้วกัน Other ครับ อื่นๆ ก็น่าจะพวก Support UI หน้า UI ต่างๆ นะ <coughs> แล้วก็ปุ่ม cutscene เนาะ more teleport นะครับ teleport เพิ่มเติม refresh some o bundle คืออะไรไม่รู้ improve UI นะ แล้วก็พวกแก้บั๊กนั่นแหละ แล้วก็โค้ดใหม่ครับ นี่โค้ดใหม่ อัปเดต1อัปเดต1 delay แล้วก็ last beat โอ้โห นี่นะครับ สำหรับ โค้ดนะ มาผมขอใส่โค้ดก่อนเลยเป็นอย่างแรก มาขอดู Go Shop ก่อน มีอะไรมั่ง โอเค อันนี้เอาหมด เอาหมด ของ evo เอาหมดเลย เอาให้หมด เอาให้หมด ผมซื้อครับ ไล่ซื้อให้หมดเลย ผมจะซื้อให้หมด เพราะผมแบบไม่ได้ฟาร์มไว้อะนะ เฮ้ย นี่เซนคู ปึ๊บ อะไรอ่ะ น่าจะต้องมีตัวก่อนมั้ง อะไรอ่ะ 1,000,000%ไปเลย อะไรอ่ะ โอเค ขอโค้ดก่อน ผมขอหาโค้ดแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วครับ โอเค ป้าบไป อัปเดต1ฟึบ โอ้โห ได้ที่สุ่ม อัปเดต1 delay ใส่เข้าไป ฟึบ โอเค ที่สุ่ม สวย แล้วก็ last b ฟึบ โอเค ได้อยู่ ต่อไป destruction อึบ ได้เพชร ได้พงได้เพชร เอามาหมด แล้วก็อะไรอีก explosion อึบ เอามา nightmare อึบ ป้าบ โอเค start cube stat cube ปั้ม โอเค เรียบร้อย ขอดู rate หน่อย rate ใหม่มานะ ขอดู rate หน่อยสิ ใหม่มาจริงป่ะ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมี ไหน rate อะ ไหน rate ใหม่ Open Rate Shop ก็เหมือนเดิม เอ้า ไหนบอกมา New Rate นี่ไง แล้วมาตอนไหนอะมันมายังไงอะไม่เห็นรู้เลยหรือต้องไปเคลียร์ story ก่อนหรือเปล่า story ใหม่มาด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ผิด ฮึบ นี่ไง story ใหม่จริง ได้ของด้วย มี Legend Stage ใหม่ ดูของไม่ได้ ต้องเคลียร์ก่อน โอ้โหบาดซบจริง โอเค ตอนนี้เรามีเพชรสุ่มอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย เพชรอยู่ประมาณ 3,900 ตัวอะไรมา โอ้โห โอ้โห มันมาอย่างนี้แล้วผมควรทำยังไง โอ้ยไม่รู้เก่งไหมอ่ะ หรือเราจะสุ่มเลยดีวะ สุ่มเลยไหม ถ้าสุ่มก็แอบเสียดายนะ เราไปดูไอ้นี่ก่อน ขอดูของ EVO ไหนของ craft มีใหม่ไหมเนี่ยของ craft ใหม่ เอาไว้ craft เอ็นมูอ่ะ ของเอ็นมูอันเนี้ย โอเค ของตัวนี้ที่เหลือล่ะอีจิโกแชง เฮ้ย โอเค DY ต้องใช้อยู่ดี ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปลง story ก่อนแน่เลยอ่ะ ผมขอดูก่อนที่สุ่มผมเหลือเท่าไหร่ป้าบ200กว่า มาดิ Battle Pass ล่ะ ยังเหมือนเดิมเลยไหม เหมือนเดิมเลยว่ะ Battle Pass เหมือนเดิมเลยอ่ะ แล้วตัวมันควรหาไงล่ะ ตัวมันหาจากไหนล่ะนี่อ่ะ โอเค quest คง quest area เพิ่มมาใหม่ ไหนวะ โอเค ตามนี้ตามนี้ ได้อยู่นะทุกคน ไม่ค่อยมีอะไรละตอนนี้ น่าจะต้องไปเคลียร์ story ก่อน ผมขอไปนั่งเคลียร์ก่อนละกัน นี่ใครล่ะเนี่ย เอ้ยนี่ไงอารุกะ อารุกะ ตัวน้องฮิรัว แต่ raid อะ raid ใหม่อยู่ไหนอะทำไมมาหาไม่เจอวะ หรือว่าต้องอยู่หลังนู่น เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว ฮึบฮึบเหมือนเดิมอะไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลย ผมน่าจะต้องเคลียร์ story ก่อนละมั้ง เดี๋ยวผมไปเคลียร์ story ก่อนแล้วกันนะทุกคน challenge ล่ะ มีไหม ได้พงได้เพชร จริงๆอยากรอให้ตู้มันรีนะ เผื่อจะได้ตัวดีๆ ตู้ดีๆ Battle Pass เหมือนเดิมอะที่เหลืออ๋อนี่เหรอ นี่หรือเปล่า นี่ไง เออ นี่ไง นี่ไง จะเป็นชั้นเลยว่ะ เฮ้ย มันมาเป็นชั้นเลยว่ะ นี่ floor infinity เลยนะ ได้อะไรอ่ะ เอาเข้าไปแล้วเรียบร้อย ได้เวลาลุ้น <laughs> มาลุ้นกันต่อ ว่ามันจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ เอาไปดิ เอาไปดิ ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห เราเอาตัวมาแค่นี้ ผมเอาตัวมาน้อยอ่ะ ไม่ได้เอาตัวมาเยอะ อ่ะ ลองดูก่อนว่ามันจะได้อะไรนะ เอ็นหมู เอ็นหมู เอาวางซิดคาเคโนไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็วางตัวนี้ไป ฮึบ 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 เรียบร้อย มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีแล้ว นั่งเคลียร์ไป อ่ะ วางนี่ไป อัพไปครับ ป้าบป้าบป้าบ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม มี15 wave นะ เป็นเหมือนหอคอย infinity อ่ะ น่าจะเป็นหอคอย infinity แหละ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ รอดูก่อน ว่ามันจะเจ๋ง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 ขนาดไหน แต่อยากได้ relic ใหม่ต้อง craft แน่เลย เผื่อจะได้เอามาใส่ซิดด้วย เพราะว่าตอนนี้ใส่โซจินวูไปแล้วไง ซิดไม่มีใส่นะครับ ปล่อยมันฟาร์มไป อ่ะเดี๋ยวผมคัดให้แล้วกันมันมีตัวอะไรมาก็ไม่รู้ว่ะ บอสเหรอ อ๋อ นี่ไงบอสซาโบลอีโวไม่เป็นไรครับ เรามีซิดคาเคโนเฮ้ย มัน nerf เหรอ มัน nerf unique เหรอ เฮ้ย มัน nerf Crusader ทำไมเหลือ80,000วะ เฮ้ย ผมก็อัพตันนะทำไมเหลือ80,000เหรอครับพี่ buff ผมไม่ดีหรือ คุณถึง300 damage หรือว่ามันปรับซิดมาใหม่วะ อ่ะ ได้เพชร น่าจะได้แค่เพชรแหละ เออ คงไม่ได้เยอะกว่านั้น อ่ะ ทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะ ผมจะมาสรุปให้เฉยกับแจกโค้ดนะครับน่าจะได้เท่านี้แหละ ก็ลองตัดสินใจกันเอานะครับว่าเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับผมก็น่าจะไปต่อแหละเพราะอัปเดตมันมาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่เคลียร์ story ให้ครบ แล้วก็สุ่มตัวมาให้รีวิวให้ทุกคนได้ดูเนาะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า